เอขอไปดู shop ดิว่าเราอยากจะซื้อโยรุจริงๆเลยไหนขอเลื่อนไปดูสิโอเคเราเจอแล้วขอกดลงไปซื้อดิ โอ้ทำไมราคาแพงอย่างนี้เนี่ย ต้องร้านนี้เลย Rexiz shop บริการกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และรับกดเพชร map All Star แล้วก็กด game pass ของ Anime Fighter และรับฟาร์ม Blox Fruits และ King Legacy ใครสนใจก็อย่าลืมที่จะมาสนับสนุนร้านเขาด้วยนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ผมได้มาถึงห้องที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งเป็นบ้านที่โคตรหรู สวยจัดอะครับผม ไอคิดซะว่าวันนี้เป็นหนึ่งวันนะครับผมหนึ่งวันกับบ้านหรูนะฮะ บ้านหรูจริงอะ คือผมเพิ่งมาครั้งแรกนะที่ได้พักแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างในบ้านเลยนะครับผม นะครับผมก็จะมารีวิวทั้งหมด ในห้องทั้งหมดนะครับผม ซึ่งห้องแรกนี่คือห้องที่ผมจะนอนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ จริงนะครับผมสำหรับโรงแรมนี้ผมแนะนำให้มาเที่ยวจริงๆนะครับถุงเท้าเปียก <laughs> ถุงเท้าเปียก คือไปเหยียบตรงนั้นนะนี่เหยียบตรงนี้คือมันเปียกครับสำหรับโรงแรมนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม เขาไม่เรียกว่าโรงแรมหรอกเขาเรียกว่ารีสอร์ทก็ได้อะ หรือพูลวิลล่าอะไรเงี้ยครับผมพูลวิลล่าเขาเรียกพูลวิลล่า ครับผมเขาก็จะมีแบบสนุกเกอร์ให้เล่นตามแบบปกติ นะครับ ก็สำหรับพูลวิลล่านี้ผมแนะนำให้มามั้งไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อมาเล่นน้ำนะครับผมเพราะว่าการรีวิวนี้ไม่มีการรีวิวอะไรมากนะครับผมโอเค นี่คือสระน้ำนะครับผมซึ่งลึกประมาณถ้าสมมติถ้าอยู่ตรงฝั่งโน้นนะครับคือแบบมันต้องแบบสูงจริงๆ สูงประมาณสัก176 75อย่างเงี้ยครับ ซึ่ง ผมสูงนั้นก็สูงประมาณ170นะ แม่สระน้ำนี้คือจะเป็นสระน้ำพูลวิลล่าโคตรแบบดีมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองดำน้ำนะครับมาดูสระน้ำว่าเป็นไงบ้างนะครับ พอดีไม่มีแว่นนะทุกคนมันก็เลยแบบไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ครับ โอเคนะครับผมก็จะ อยู่ค่ำคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหค่ำคืนเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูอาหารกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคน คือแบบคืนนี้ โอ้สวยมากเลยนะครับผม ก็ขอบคุณที่กดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณจริงๆที่ทำให้ผมได้ครบ1,000 subscriber เรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้ ผมขอฝาก ไว้ว่า
ที่ทุกคนสามารถเข้ามานั่งพูดคุยกันได้
ถ้าเราจะพยายามที่จะทำอะไรก็พยายามนะครับผมให้เต็มที่นะครับ เหมือนกับผมนะครับผม ก็ติดตามกันนานๆนะครับผมเรายังไม่จบคลิปนะยังไม่จบคลิป ยังไม่จบคลิปคือบอกเลยว่าพูลวิลล่านี้คือแบบโคตรดี ดีจริงๆผมแนะนำให้มานะครับ ก็ฝากไปกดติดตามช่องนี้นะครับคุณขนุนนะครับผมช่องพี่ผมนะฮะ ก็ไปกดติดตามไปถล่มหน่อยนะครับไปถล่มช่องให้แบบผู้ติดตามเยอะๆนะครับผมเพราะว่าพี่ชายของผมก็อยากจะดังเหมือนกับผมเหมือนกันนะครับ ไงครับผม
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับ
ยาอยู่ในปาก
ฮะ ฮะ เป็นไงครับผม
君の虜になってしまえばきっと。
รู้สึกครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยมาก
ไม่แบบไม่ได้ไปเล่นแย่งอะไรกับเพื่อน
ไม่ได้เล่นแย่งกับเพื่อนคือตอน
คนเดียวก็เหนื่อยแล้ว
ฮะ คือเอาจริงๆนะผมว่าจะถ่ายแหละแต่ว่าทุกคนแบบไม่มีแรงอะจริงๆให้มีแรงที่จะถ่ายอะ ก็ ไม่ต้องถ่ายดีกว่านะเพราะว่ามันแบบโอ้ ซึ่งทีมผมก็ชนะอะทีมผมชนะเนาะใช่ไหม
ทีมผมชนะนะครับ
โอเคนะครับเมื่อกี้ผมลืมถ่ายแล้วจริงๆลืมถ่ายจริงๆเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไป รีวิวห้องคาราโอเกะลืม โอเคนะครับผมก็มาอยู่ห้องคาราโอเกะเรียบร้อยนะครับผม โอเคซึ่งห้องก็แบบ โคตรอลังการอ่ะ จริงๆ เป็นไงครับพี่หนนดู
เอาแล้วไม่อ่ะ ไม่นี่ครับ
นะครับผมคือแบบทีวี
นอนใส่ อย่าโล โคตรดัง โลคนเสียงไงวะ
ในโปรแกรมมา
ดังกว่าไหนวะ
ตั้งภาพไปแล้วตื่นที
หืม โอเคนะทุกคนวันนี้ก็น่าจะเป็นทริปสุดท้ายแล้ว <laughs> ก็ผมอยากเที่ยวอีกนะ ก็ต่อทริปต่อไปเราก็จะไปวัดสมานนะครับผม วัดไปวัดบ้าง <laughs> โอเคงั้นเราก็ไปกันเลยครับผม